สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฮปปี้การเกษตรที่เคารพรักทุกท่านค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะก็ได้มาพบพ้อกับสาวรัฐแฮปปี้การเกษตรเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ กับภารกิจหว่านข้าวนาปังกข95ค่ะพี่น้องบนเนื้อที่แปลงข้างหลัง ของสาวรัฐนี่แหละค่ะสำหรับรายละเอียดต่างๆสิเป็นจังไดนั้นเดี๋ยวสาวรัฐสิพาไปเบิ่งค่ะค่ะพี่น้องสำหรับบนแปลงนี้นะคะ บนเนื้อที่4ไร่ค่ะพี่น้องว่าสิหว่านข้าวเจ้านาปังกข95หรือดกเจ้าพระยานะคะ ซึ่งเพิ่นกะเพิ่งรับรองพันธุ์ไปเมื่อประมาณปลายปี ประมาณกลางปีพ.ศ. 2565 ที่ผ่านมาเด้อค่ะพี่น้อง ซึ่งลักษณะประจำพันธุ์ของเพิ่นก็สิมีลักษณะนะคะทรงก่อตั้งลำต้นแข็งแรงค่ะพี่น้องอายุกะสั้นนะคะ อายุประมาณ100วันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะสาวรัฐก็เลยเลือกมาใส่แปลงนี้เบิ่ง4ไร่ตอนนี้คันนวานค่ะพี่น้องเพราะว่าหมู่บ้านนี่เอารถสมมาปั่นปรากฏว่าแปลงนี้น้ำหลายค่ะพี่น้องก็เลยได้สูบ ตั้งเครื่องคูโบต้าสูบน้ำอยู่ฝั่งทางพุ่นละค่ะ สูบน้ำแล้วบัดที่นี่ก็เลยเห็นคูมมันบ่เรียบค่ะพี่น้องมันยังบ่งาม ก็เลย เพิ่นก็เลยเอารถ น้อยลงกวดอีกรอบนึงเพื่อให้หน้าเสมอกันน้ำจังสิออกได้ดีค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะแปลงนี้แหละค่ะ เดี๋ยวสาวราสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง การงอกของข้าวปลูกเฮาเด้อค่ะ พี่น้องนี่ก็คือข้าวปลูกของเฮานะคะกข95หรือดกเจ้าพระยาค่ะพี่น้องหลังจากที่สาวรัฐได้เอาลงน้ำ2 มื้อนะคะแล้วก็มานอนนออีก2คืนค่ะพี่น้อง ได้2คืนพอดีเมื่อคืนนี้ค่ะเบิ่งนอค่ะ เบิ่งกันใกล้ๆค่ะ สาวรัฐสิพายขึ้นมาให้เบิ่งแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะตอนนี้มันอยู่ในสอบอยู่ค่ะ นี่แหละค่ะเบิ่งนอค่ะพี่น้อง แตกนอดีอยู่ด้วยค่ะนอขาวจากผากอยู่ค่ะ นี่ค่ะเขาก็สิได้ทำการ หว่านมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นกำลังกวดหน้าให้มันเรียบอยู่ค่ะ ซึ่งลักษณะกลางหว่านของแถวนี้นะคะ เพิ่นก็สิได้ใส่เครื่องพ่นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเครื่องยิงข้าว ค่ะพี่น้องสำหรับการหว่านข้าวกข95ของเฮามื้อนี้นะคะ พี่น้องก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะบนเนื้อที่ข้างหลังของสาวรัฐนี่แหละค่ะพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังหว่านเสร็จก็คันได้เอาน้ำออกค่ะให้เม็ดข้าวจมลงน้ำแน่จักหน่อยก่อนค่ะพี่น้องก็จังสิดึงน้ำออกก็จังสิสูบออกค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะสาวรัฐแฮปปี้การเกษตรนะคะก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเกษตรกรท่านใดนะคะสนใจเมล็ดพันธุ์กข95ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0985645242 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้สาวรัฐแฮปปี้การเกษตรขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ